สวัสดีครับวันนี้ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ มาส่งงานนะครับ มีเล็งราง มินินะครับหนึ่งลำนะครับ แล้วก็มีปืนศูนย์อยู่ทั้งหมด สี่ลำนะครับกำคอสามลำมือสอดหนึ่งลำนะครับ ทั้งหมดเป็นห้าลำนะครับ วันนี้นะครับมาส่งงานมาถ่ายรีวิวให้ชมกันนะครับ งานล็อตนี้นะครับก็จะเป็น ไม้ชิงชันนะครับ และก็ กระพี้เขาควายนะครับ แล้วก็มีพยุงนะครับลำแรกนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ เป็นเล็งรางนะครับ มินินะครับ ชิงชันทั้งลำนะครับ ปีก roller นะครับ ลำนี้นะครับ ชักหกสิบห้านะครับ ลำนี้ปีก ตัวนี้เป็นปีกสามสิบนะครับ roller super lean นะครับ ยาวรวมตัวนี้มันร้อย ร้อยสี่สิบห้านะครับ จากท้ายนะครับถึงปลายปืนนะครับร้อยสี่สิบห้าตัวนี้เป็นมินินะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ step เดียวกันหมดเลยนะครับ ชักเจ็ดสิบนะครับ เป็นปืนศูนย์ชักเจ็ดสิบนะครับ ทิ้งปลาย ห้าสิบนะครับ วัดจากปลายนะครับ บริเวณปลายปืนนะครับ มาถึง ปลายปีกตรงนี้นะครับ ห้าสิบนะครับ ตัวนี้เป็น ระยะชัก เจ็ดสิบทั้งหมดเลยนะครับ ลำนี้ก็จะเป็นไม้พยุงนะครับ ตัวนี้ส่งมาบิ้วใหม่นะครับ ก็คือส่งมาอาบน้ำใหม่นะครับ มีแกะลาย checker นะครับ เพิ่มมานะครับ คือแกะลายนะครับ แกะลายกันลื่นนะครับ แกะลายกันลื่นแล้วก็ทำสีใหม่นะครับ พีระมิดชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ ก็มีขัดปัดเงาให้ใหม่หมดเลยนะครับ ก็คือทำสีใหม่นะครับ อาบน้ำให้ใหม่ ครับ ลำต่อมานะครับ เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ อันนี้เป็นแลกเกอร์กึ่งเงากึ่งด้านนะครับ ก็คือออกไปทางด้านนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหูกวินด้วยนะครับ ใส่หูกวินนะครับ ไม่ได้แกะ checker นะครับ ตัวนี้ ลำนี้ลูกค้าไม่ได้ อบอกให้แกะ checker นะครับ ใส่เพิ่มแค่หูกวินนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น มือสอดนะครับ กรีดตานะครับ ทรงทรงกรีดตามือสอดนะครับ ตัวนี้ก็มีปีกซิ่งด้วยนะครับ ลูกค้าซื้อมาให้ใส่นะครับ แล้วก็มีชุดประกบปีกด้วยนะครับ ลำนี้นะครับ ก็กึ่งเงากึ่งด้านเหมือนกันนะครับ แกะลาย checker นะครับ ใส่หูกวินนะครับ แล้วก็ใส่ปีกซิ่งนะครับ ที่ประกบปีกนะครับ ครบเซตนะครับ ตัวนี้ท็อปสุดเลยนะครับ ปิดท้ายสเตนเลสด้วยนะครับ นี้ภาพโดยรวมนะครับ ปีกตัวนี้นะครับเป็นปีกตัดมือนะครับ ตัวนี้นะสมัยก่อน ที่ยังไม่มี ซี เอ็น ซี เข้ามานะครับ ปีกพวกนี้ก็จะเป็นงาน ซี เอ็น ซี หมดแล้วนะครับ นี่นะฮะ ซี เอ็น ซี สแตนเลสก็ปัดเงาทุกจุดเหมือนเดิมครับ เงาเงาวิ้งวิ้งเลยนะฮะ สีสันก็จะ ลวดลายอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ พวกไม้ชิงชันเนาะ ลายมันก็จะสวย เด่นนะครับ มากกว่าประดู่นะครับ บางทีประดู่ก็มีลายจะจัดอย่างนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกอีกด้านหนึ่งให้ดูนะครับ พอดีถ่ายฝั่งนี้แล้วมันย้อนแสงนะครับ มันมองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวผมจะพลิกอีกด้านหนึ่งให้ดูนะครับ
อืมไหวมาหันเนาะ
อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ จะ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นไส้กลางไม้นะครับ ใจกลางมันมันก็จะเป็นเป็นรอยไส้นะครับ ก็อุดด้วย ผงไม้สีดำๆนะครับ ไม่แตกไม่หักนะครับ เพราะว่า บริเวณสำคัญมันอยู่แถวๆนี้นะครับ คือคอไม่หักไม่ขาดแน่นอนนะครับ อันนี้แค่รอยตื้นๆเองนะครับ ไม่ได้ลึกนะ ถ้ามันรอยลึกมากๆ ผมก็ไม่เอามาทำเนาะ ตัวนี้มันได้ลายค่อนข้างสวยนะครับ ก็เลยหยิบมาทำ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ตัวไม้พยุงนะครับ เป็นไม้ที่มีตำหนินะครับ รอยตำหนินะครับ ตั้งใจทำตำหนิแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องอุดมันนะครับ นี่นะครับ แกะเช็คเกอร์ อันนั้นเป็นกระพี้เขาควายนะครับดำนะครับ ค่อนข้างที่จะดำมากนะครับ ก็ใส่หูกระวินไม่ได้แกะลายเช็คเกอร์นะครับ ส่วนอีกสองลำตรงนู้นนะครับ ก็เป็น มือสอดนะครับ ชิงชันนะครับ แล้วก็กำคอนะครับ สีค่อนข้างเข้มนะครับ นี่นะครับ อันนี้พลิกสองฝั่งให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้รับงานนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ แจ้งไว้ก่อนยังไม่ได้รับคิวนะครับ เคลียร์คิวเดิมอยู่นะครับ งานเดือนสิบปีหกสี่นะครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่ เริ่มทยอยออกเรื่อยๆแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเดือน อ่าสิบเอ็ด สิบสองนะครับ เดี๋ยวขึ้นพร้อมกันเลยนะครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ